สวัสดีค่ะวันนี้น้อง Ozone OK นะคะจะมาคีบตุ๊กตากัน ไปกันเลย
โอ้โหที่คีบตุ๊กตาเยอะมาก
ก็มีปลากระป๋องด้วยนะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ตำคลิปก่อน น้องเอาตัวใหญ่ไปเลยไหมเราคีบตัวใหญ่เลยไหม รอเวลา เฮ้ยลงแล้ว โอ้ไม่ได้เลย
น้องแรงมาก
ไหนเอาตัวอื่นไหมเอาตู้อื่นไหมโอ้ยพี่ตอมเอานี้แล้ว จะคอยดู โอ้ไม่ถึง ชินามอนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ชินามอนตัวเล็ก
โอ้
อ่าเดี๋ยวรอก่อนนะไหมเหลือ6
พูดมีเยอะมาก
นาทีแล้ว เด็กๆรอแป๊บหนึ่งนะครับ
6 วิ
6 วิ6 วิเพราะป้าพูดผิด ลงแล้ว โอ้ยตู้ปล่อยไปแล้วตู้ทิ้งครับผม นี่ลักษณะตู้ทิ้งจะเป็นอย่างนี้นะครับพอคีบขึ้นมาแล้วจะปล่อยทิ้งเลยดูว่าโซนจะแลกตังค์บ้างแล้วทีเนี้ย ตู้คีบตุ๊กตาเยอะมากโอ้โห เดี๋ยวให้น้องโซนเลือกดูก่อนจะเอาตู้ไหนน้องเอาตู้ใหญ่ไปเลยไหม ตู้ใหญ่ไปเลยไหมจบๆไป
โหตู้ใหญ่เลยเหรอม้า
ไม่สนใจเหรอตู้ใหญ่ไปเลยปะ จบๆเลยนะ ไป
เหลือตัวเดียว
เฮ้ยน้องอันเนี้ย
เหลือตัวเดียว
อ๋อน่าจะไปถึงอยู่ เฮ้ยถึง โอ้ยลงไม่ถึงลูกโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวป๊าขอลองเหรียญหนึ่งนะครับ โอ้เนี่ยเล็งตัวนั้นเลย เมื่อกี้น้องโอโซนพลาดไปแล้วนะครับ กับการเอาลงตู้เล็ก คอยดูว่าป๊าจะได้เปล่า ดู โอ้ยไม่ได้เลย อ่ะพอคีบตุ๊กตาไม่ได้ก็มาเล่นในนี้ต่อเลย ไป bye bye เพื่อนๆก่อนแล้วเราค่อยมาใหม่วันหลัง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ นี่ค่ะบ๊ายบาย